สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่เนาะ วันนี้วันที่ 31 ธันวาคม 2565 พรุ่งนี้ก็จะเป็น
66 แล้ว
วันปีใหม่แล้วนะคะ ก็ขอให้ผู้ติดตามทุกท่านนะคะ หรือว่าท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะคะ ที่รับชมเฮามา บ่ว่าสิเป็นทางลูกค้าหรือว่าที่เคยจ้างงานเฮานะคะ อิหยังก็แล้วแต่เนาะ ขอให้มีความสุขหลายๆกันนะคะเนาะ เพราะว่าก้าวเข้าสู่ปีใหม่แล้ว อันนี้มื้อสุดท้ายแล้วค่ะ เฮายังสิเฮ็ดงานอยู่น้ำตกตรงนี้เนาะค่ะ อันนี้ นี่ค่ะ มาเก็บงานตรงนี้ต่อ เก็บงานตรงที่ว่า พอดีท่อที่เฮาเดินน้ำ ที่สิดึงน้ำขึ้นน้ำตกอะค่ะ ปั๊มมันเป็นปั๊มห้าแรง แล้วรู้สึกว่ามันสิดึงน้ำบ่ทัน เฮาก็เลยจำเป็นต้องต่อท่อมาทาง ต่อตรงมาใส่กับ เขาเอิ้นหยัง บ่อเลยค่ะ ดึงจากบ่อแล้วก็ดึงขึ้นน้ำตกไปเลย ทีนี้มันเห็นท่อ เฮาก็เลยตัดสินใจเฮ็ดอันเป็นคล้ายๆตัวขอนไม้จั่งซี้ค่ะ คลุมท่อไว้ อันนี้เทสน้ำแล้วเรียบร้อยนะคะ เทสน้ำแล้วก็น้ำออกงามอยู่ค่ะ รู้สึกว่า พอดี อู้ ตั้งแต่ก่อนสิเทสน้ำนั่น พอดีอันช่างเพิ่นประสบอุบัติเหตุอยู่นี่ล่ะค่ะ พอดีไฟดูดเพิ่น <laughs> ไฟดูดเพิ่นเจ็บมือไปหลายมื้อค่ะ ส่วนสิได้เฮ็ดงาน ก็เลยพอดีกะ พอเริ่มเฮ็ดได้กะเริ่มออกมาเก็บงานค่ะ เก็บงานท่อนี่ล่ะ ตรงนี้ อันนี้รอปูนหมาดค่ะ แล้วก็สิแกะลายเพิ่มเติมนิดนึง ชั้นน้ำเฮาเทสไปแล้ว แต่ว่าตอนเทสน่ะหนูบ่ได้มานำช่างค่ะ ติดส่งลูกไปโรงเรียนอิหยังอยู่ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้กะ เด็กน้อยปิดปีใหม่ค่ะ มื้ออื่นพวกหนูก็สิหยุดปีใหม่กันเนาะ หยุดปีใหม่ก็ว่าจะพาเด็กๆไปเที่ยวทะเลบัวแดงอยู่อุดรนี่แหละค่ะ อยู่กุมภวาใกล้ๆบ้านเราเนาะ อยู่ใกล้บ้านแต่ว่าบ่เคยไปเที่ยวจักเทื่อค่ะ บ่เคยไปจักเทื่อ ลูกก็บอกว่า อยากพา ให้พาไปเบิ่งแหน่เนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นปีนี้ก็สิเที่ยวใกล้ๆบ้าน งานสวนเฮาก็เหลือปูหญ้าแล้วค่ะ แล้วก็เหลือลงอันไม้ประดับหลายอย่างอยู่ค่ะ
บ่ได้หดน้ำ
หดแล้วมื้อเช้านี้
บ่
จ้ะ ช่างไฟเพิ่นหดจนเปียกหมดแล้ว เขาก็มาหดอีกรอบหนึ่งฝั่งโซนทางพุ้นนะคะ ตัวน้ำตกนี่เฮาทดสอบน้ำไปแล้วเนาะ
ครับ
ทดสอบการตกของน้ำแล้วก็ว่าไหลอาบไปบ่ มันก็สิมีแก้ไขบ้างนิดหน่อยในแต่ละชั้น เฮาก็แก้ไขไปแล้วค่ะ สังเกตช่วงที่เป็นปูนขาวๆนี่ก็คือเฮาแก้ไขให้น้ำออกแบบเต็มพื้นแล้วก็สม่ำเสมอกันนะคะ นี่ก็โอเคแล้ว ประมาณนี้ค่ะ นี่เริ่มค่ำแล้วค่ะ กะเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆ กะใกล้แล้ว แล้วก็สิกลับบ้านแล้วค่ะ อันนี้เป็นงานเพิ่มเติมเนาะ เพิ่มเติมหมายถึงว่า เราบ่ได้เก็บลูกค้าเพิ่มเด้อค่ะ อันนี้มันคือว่าเราเฮ็ด
เก็บงานเรา
เก็บงานเราเองนะคะ เก็บงานเรา เพราะว่าเอาท่อลอยไว้แล้วมันเบิ่งบ่สวยงามนะคะ เราก็เลยแบบว่าเก็บเองจั่งซี้เนาะ นี่ใช้เวลาอยู่จักมื้อเนาะ เทิงรวมเฮ็ดโครงเฮ็ดหยังนี่ก็ประมาณ
สองฝั่งก็มัน 4-5 มื้อ
ฝั่งทางพุ้นน่ะบ่ได้เฮ็ดเป็นตอไม้นะคะ มันสิมีสองฝั่ง แต่ว่าทางพุ้นท่อเพิ่นสิโผล่มาแค่นิดเดียวเนาะ เราก็ใช้เฮ็ดเป็นก้อนหินคลุมค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนที่สิกลับหนูสิพาย่างไปเบิ่งฝั่งพุ้นอยู่ ฝั่งพุ้นเฮ็ดสีไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนที่เป็นงานเก็บเนาะ อันนี้เราดูดน้ำไปไว้ฝั่งพุ้นก่อนค่ะ แล้วเราก็มาเก็บงานฝั่งนี้ อันที่ข้างๆ ช่างนี่กะ ที่อยู่เทิงหัวช่างนี่เราปั้นไว้แต่โดนแล้วเด้อค่ะ นี่ใส่ใบไม้พร้อม คือบ่ค่ะ <laughs> ลูกค้าก็เลยสิเชื่อเนาะ คนเบิ่งเพิ่นก็เลยสิเชื่อ อันนี้เป็นต้นไม้แท้ล่ะค่ะ จากลูกค้าเพิ่นหามาปลูกใส่เนาะ ขอโทษนะคะ แสงเข้าตาบ่ นี่ค่ะ ได้ต้นโค้งมาพอดี ประมาณนี้ แบบนี้ก็เสร็จ ก็อีกจักมื้ออื่น พักปูนมื้อหนึ่งก็น่าจะวันที่ 2 ละค่ะ มาเฮ็ดสี พอดีพักปูนมื้ออื่นเราก็สิพาลูกไปเบิ่งทะเลบัวแดงจักหน่อยหนึ่งค่ะ อันนี้ก็ใช้เป็นโครงเหล็กแล้วก็ผูกตาข่ายคือกันกับตัวหินเทียมนี่ล่ะค่ะ ให้เก็บ เดี๋ยวหนูสิให้เบิ่งช่องตรงนี้ที่ว่าเราเหลือไว้ให้สำหรับเอิ้นหยัง เอิ้นหัวกะโหลกบ่ ตัวที่สิดูดน้ำเข้านะคะ ประมาณนี้เราก็เหลือช่องไว้จั่งซี้ อยู่พู้นก็เรียบร้อยดีแล้วเนาะ ไอ้ตัวที่เพิ่งเทสน้ำไปที่ว่าบ้านตาดน่ะค่ะ แต่ว่าหนูยังบ่ทันได้ อันตัวนั้นในน้ำตกตัวนั้นเพิ่นสิมีปั๊มอยู่สองตัว เป็นโซลาร์เซลล์ตัวหนึ่งกับปั๊มไฟฟ้าตัวหนึ่ง เพิ่นเปิดบ่ค่อยพร้อมกัน ตอนนี้กำลังล้างบ่อใหม่มั้งค่ะ แต่ว่าเทสน้ำอิหยังผ่านเบิดแล้วค่ะ อันก็น้ำดูดบ่พอคือกัน เพราะว่าปั๊มมันสองสามตัว ห้องมันน้อยดึงน้ำบ่ทัน เราก็เลือกเดินท่อมาใหม่คือกันค่ะ เลือกเดินท่อลอยมาแล้วก็ลอยมาข้างน้ำตก เสร็จแล้วก็ ตัวนั้นรู้สึกจะเฮ็ดเป็นไม้หมอนมั้งค่ะ ครอบไปเนาะ เก็บงานไปเรียบร้อยแล้วค่ะ งานเรียบร้อย แต่ว่าหนูยังบ่ทันได้มีโอกาสเข้าไปแบบว่าถ่ายคลิปให้ได้เบิ่งกัน เดี๋ยวหนูสิพาไปถ่ายคลิปให้ได้เบิ่งเต็มๆกันอยู่ เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นก็น่าจะเริ่มแบบตกแต่งต้นไม้อิหยังเขา เพราะว่าโซนรีสอร์ทเปิดไปรึเธอตรงนั้น
เปิดที่ 25 เมื่อกี้เปิด
เปิดแล้วนะคะ เปิดใช้งานแล้ว ในอุดรก็สิได้เที่ยวแล่นเบิ่งให้เพิ่นนำแหน่ค่ะ ว่าเกิดปัญหาแบบจุดใดจุดใดจั่งซี้เนาะ เพราะว่าอันนั้นเฮ็ดแล้วแต่โดนแล้วค่ะ เพียงแต่ว่ายังบ่ทันได้เทน้ำจักเทื่อ เพราะว่าก็รอให้ถึงเวลาที่รีสอร์ทเสร็จนะคะ เพราะว่างานก็คาบเกี่ยวกันกับรีสอร์ทแหน่ แต่ว่าก็โอเคละค่ะ จบไปแล้ว ก็จะมาเหลือจุดนี้ ตรงนี้ก็ถือว่าถ้าเกิดว่าเราเก็บงานตรงนี้เสร็จแล้วก็เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วในส่วนน้ำตก ก็จะเหลือปูหญ้าข้างนอกนะคะ ปูหญ้าก็น่าสิหลังปีใหม่ ก็สิปูให้เรียบร้อย ก็สิได้ส่งงานไปค่ะ โอ้ เหลือปั้นนกอีกเด้เนาะ เหลือปั้นนกก็ให้ยังปั้นนกบ่ทันได้เสร็จ ช่างเพิ่นมาเจ็บก่อน เอาขอนยาวไปพู้นค่ะ ตัวนี้เราใส่ปูนอันนี้ค่ะ พอดี
สำเร็จ
ปูนสำเร็จค่ะ เพิ่นเหลืออยู่ พอดีปูนเสือเราน่ะมันเบิดค่ะ เราเลย โอ๊ย ว่าบ่แล่นเข้าไปซื้อดีกว่า เพราะว่ามันก็เทินสิค่ำแล้วค่ะก็เลย
ซื้อบ่ได้ดอก เพิ่นปิดเบิดแล้ว
<laughs> เทิงร้านนั้นต่อไปก็ปิด แต่เดี๋ยวนี้ไทยวัสดุปิดไป
บ่ทันปิด แต่ว่ามันบ่มีปูนเสือ ไทยวัสดุ
อ๋อ ไทยวัสดุบ่มีปูนเสือก็สิ TPI เนาะ TPI ก็
ใส่กับนก
กับนก ก็บ่ค่อยอันนี้ปานใด ก็เลยซื้อ ก็เลยเอาเป็นปูนสำเร็จลองปั้นเบิ่ง ก็ใช้ได้อยู่เดะค่ะ แต่ว่ามันหน่วง
บ่เล่าบ่
ฮะ
บ่เล่าบ่
บ่ค่อยร้าวหรอก บ่ค่อย เห็นรอยร้าว แต่ว่ามันหั้ก เสียงรถไฟ มาเวลานี้ประจำ 4:30เดะนี่แม่นบ่ 4:30แล้ว ใกล้ 5 โมง แต่ว่าสั่วสิได้แกะต้องท่าโดนนิดหนึ่งค่ะ
ขนาดว่าถ่าคนหัวยิ้มๆอยู่
แม่นค่ะ
เป็นเรียนอยู่
อืม จริงๆท่อนี่มันประมาณท่อจักนิ้วฮึ
อันไหนข้อไหน
ท่อน้ำที่เธอดึงมานี่
ที่นิ้ว
ท่อ4 นิ้วก็บ่ใหญ่แรงเดะค่ะ แต่ว่า เบิ่งเพิ่นปั้นเป็นตอไม้ใส่ เพิ่นเอาแบบว่า
อลังการ
ว่ามันเสาหน้า16โลด หน้าใดนี่ ส่ำนี้
โอ้16สติ
<laughs> โอ้
16กัน
หน้า20บ่ อุ๊ย กายกว่า 20
ว้าย 20 กันเสาเขาก็20แล้วเนาะเสาเฮียนเขาก็ได้
อืม เท่าใดนี่ หน้าเท่าใดนี่ เอ้า
หน้า50พุ่นแล้วเนาะ
<laughs> มันบ่ได้ตันนะคะ มันกว้าง เราก็ เรื่องของเรื่องเพิ่นไปเชื่อมมาแต่ทางพู้นค่ะ ทางปลายมันก่อน บัดนี้ต้นไม้มันก็สิได้ใหญ่ใหญ่ใหญ่มาเรื่อยก็พี้ล่ะค่ะ มาใหญ่เพ้อเว้ออยู่พี้ ตอน่ะ สะใจเลยบักคัก
สะใจถึงคนเฮ็ดสะใจถึงเจ้าของงานแล้ว
<laughs> คลิปนี้เดี๋ยวหนูสิ พยายามลงมื้อแลงนี่ค่ะ สิทันบ่ เพราะว่าหนูบ่อยากตัดหยังออกหลาย ก็สิไปต่อกัน ปึ๊บปึ๊บเข้าแล้วก็สิลงให้เลย เพราะว่ามื้อแลงสิไปนอนเฝ้าโรงงานอยู่ค่ะมื้อแลง ก็ถือโอกาสเนาะค่ะเนาะ ให้ทุกคนทุกท่านนะคะ คันเดินทางกลับต่างจังหวัดก็เดินทางปลอดภัยเนาะ อาจสิฮอดบ้านฮอดช่องกันแล้วก็ เมาก็ดูแลเจ้าของเด้อค่ะเด้อ นอนพัก ต้องขับรถขับลาค่ะ อันตราย ในพวกหนูก็มื้อแลงก็บ่รู้ว่าให้ลูกกินเลี้ยงอยู่บ้านค่ะ เจ้าของก็สินอนเฝ้าโรงงานไป ก็อาจสิมี มื้ออื่นอาจสิมีเฮ็ดงานนำนิดหนึ่ง นำอีกอยู่ค่ะ นิดหนึ่งเป็นชุดโต๊ะชุดหยังจั่งซี้ จริงๆนี่อีหลีแล้วนี่ช่วงประมาณปีใหม่นี่งานสิเงียบเดะเนาะ แต่นี่ก็ถือว่ามีงานเข้ามาเรื่อยๆอยู่ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจให้เราเนาะ ที่เข้ามาจ้างงานเรื่อยๆค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆค่ะ ทยอยเฮ็ดไปตามคิวเนาะค่ะเนาะ แต่ว่างานชิ้นบ่ค่อยใหญ่ปานใดแล้วค่ะ ดีอยู่ เป็นงานน้อยน้อยก็ค่อยเฮ็ดค่อยแล้วไปค่ะ งานหลักๆเราก็ยังเฮ็ดวัดอยู่ ปีหน้าก็พบพ้อกันคือเก่าค่ะ นี่อาจสิต้อง หนูอาจสิมาอีกเทื่อหนึ่งตอนที่แล้วเรียบร้อยค่ะ เปิดน้ำปูหญ้าเสร็จเนาะค่ะเนาะ
ซ้ำนี่บ่
คลิปนี้อาจสิเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้ <laughs> พบพ้อกันใหม่ปีหน้าค่ะ อยู่ดีมีแรงซุผู้ซุคนเนาะค่ะเนาะ สำหรับเราสองคนก็ ง่าไม้เพิ่นสิหักหวาพ้อง แล้วเราสองคนก็ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ ปีนี้พบพ้อกันใหม่ปีหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>